ต้องกลับมาย้ำกันทุกวัน คืนวันเสาร์นะครับ ย้ำถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก 6 วันข้างหน้า ถ้าบอกว่า 7 เดี๋ยวก็จะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ระวังเนาะ งั้นก็บอกว่า 6 วันแล้วกัน คือวันเสาร์หน้า นะครับ เตรียมการมาพอสมควรแล้ว ก็คือพิธีเสาร์ห้า แล้วก็ดูฤกษ์ยาม แล้ว ผมเองเนี่ย บอกกล่าวไว้ว่าโอเคเสาร์ห้าอยากทำ ฉะนั้นตอนนี้ก็ทำครบ นะครับ ถือว่าครบของปี 68 เสาร์ห้าทุกครั้งแล้ว ก็ดำเนินการจัดงานเสาร์ห้า 3 ครั้งนะครับ ซึ่ง บางอย่างก็ไม่ได้ถึงกับ จำเป็นต้องทำ แต่ ในเมื่อเราตั้งใจจะทำก็ทำเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้งานมันก็มีประโยชน์ส่วนที่เป็น เชิงธุรกิจก็คือผมปลุกเสก สิ่งที่ เป็นวัตถุต่างๆนะครับ เพื่อการค้าอันนี้บอกแบบไม่ต้องปิดบังอำพรางคือทำแบบนี้ แต่ด้วยความที่เราคิดว่า เราจัดงานให้คนร่วม คนร่วมก็ไม่มีค่าใช้จ่ายจะมาเข้างาน ถ้าคนที่เป็น คนที่มีความเข้าใจเรื่องของพลังบวงสรวงปลุกเสกมงคล เขาก็รู้แหละเอาตัวเข้ามาในพิธีและอธิษฐานเนี่ย ทุกอย่างก็จะราบรื่นขึ้นสำเร็จง่ายขึ้น นะครับ เสาร์ห้าครั้งนี้ความพิเศษผมก็นึกถึงปู่ชีวกะโกมารภัจจ์ ครูบาอาจารย์บรมแพทย์ บรมครูการแพทย์ คือเราทำอาหารเสริม BLS365 เนี่ย มานาน เราก็จะนึกถึงว่า <coughs> น้อมบารมีของท่าน ฉะนั้นเมื่อน้อมบารมีของท่าน อยากจะทำสักวาระหนึ่งก็ไม่ได้จัดสักที จนแล้วจนรอด <coughs> มาเป็นวันนี้นะครับ พอเป็นวันนี้ได้จัดงาน 27 กันยายน ใครที่เป็นคนที่รับถือเชื่อถือระลึกถึง ปู่ชีวกะโกมารภัจจ์ก็ ครั้งนี้งานนี้นะครับ น้อมบุญบารมีถวายพระองค์ท่านด้วย ขอพรท่านด้วย ทีนี้พอเราพูดถึงบรมครูการแพทย์ ก็ไม่พ้นที่จะต้องมีอะไรที่เป็นยารักษา ซึ่งผมคิดว่าง่ายที่สุดแล้วก็ปลอดภัยไม่ต้องมานั่งถกเถียงกัน คือ เอาน้ำดื่มผ่านพิธี แล้วก็แจก ไม่ได้คิดถึงเรื่องรายได้นะครับ ไอ้ปลุกเสกส่วนปลุกเสกแหละ คน จะมาซื้อสินค้าที่ทำไหม ไม่ได้มีเรื่องนั้นละ เป็นว่า เมื่อนึกถึงปู่ชีวกโกมารภัจจ์การรักษาการขอพรเกี่ยวกับเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บอาการให้บรรเทา จากอาการหนักให้บรรเทาจาก อาการที่เป็นอยู่ขอให้หายขอให้เจอหมอดียาดี การรักษาที่ดี เมื่อสุดทางของวิทยาศาสตร์สุดทางของการรักษาแผนปัจจุบัน มันก็มีคำพูดของหมอแดงนะครับที่ท่านพูดเรื่องเกี่ยวกับ การเตรียมตัวก่อนจะจากลาจากตายไปเนี่ย ก็จะมีคน บอกว่าถ้าทำทุกอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้นให้บรรเทาจะทำไงท่านก็ตอบว่าสายมู แต่ท่านบอกว่าพอพูดอย่างเงี้ยในบางเวทีก็โดนสกัดดาวรุ่ง แต่สำหรับ ผมทำงานอยู่ในส่วนนี้ด้วยเนี่ยเรื่องจิตวิญญาณเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องที่ อธิบายได้ยากหรือเกินอธิบาย ก็ไม่พ้นว่าบวงสรวงปลุกเสกขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์การใช้พลังจิตเชื่อมโยงกับ สิ่งที่ใช้ตาเนื้อมองไม่เห็นนะครับทีนี้ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ในบัญญัติในสมมุติต่างๆมีหลายพระองค์ แต่เมื่อครั้งนี้เราตั้งจิตตั้งใจว่าอ่ะงั้น ปู่ชีวกะโกมารภัจจ์สนองความ ปรารถนาของผมนะครับ จึงมีพระองค์ท่านแล้วก็ มีน้ำใจต่อผู้คนงั้นน้ำปลุกเสก มอบให้กับคนทุกคนที่มาร่วมงานนะครับ ที่ตั้งนโยบายคุยกันไว้เนี่ยน้ำมันมาจำนวนหลายพันขวด มันก็จะเป็นลังๆนะครับเป็นชุดๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ เอาน้ำเนี้ยไว้กลับไปใช้งานเนี่ยเพียงแค่ส่วนเดียวก็อยากจะให้คนเนี่ย ได้ไปเยอะ แต่เราก็มีจำกัดเนาะเราก็ไม่รู้คนจะมาเท่าไหร่เอาเป็นว่าใครมาร่วมงานก็ให้1ขวดต่อ1ท่านนะครับทีนี้นโยบายที่เผื่อเอาไว้ก็คือว่า ผมอาจจะไม่ยกลังน้ำไปทั้งหมดก็จะบอกกับคนว่า ใครจะทำบุญเท่าไหร่แล้วแต่ศรัทธา มอบให้วัดหรือโรงเรียนเพราะเราใช้บริเวณของวัดสระแก้วจังหวัดอ่างทองนะครับ โรงเรียนก็เป็นส่วนดูแลเด็ก ถ้ามอบให้วัดวัดก็จะมีบำรุงของวัดกับบางส่วนของวัดก็ดูแลเด็ก ก็เดี๋ยววันนั้นค่อยตัดสินว่ายกเงินโยกเงินหรืออะไรยังไงซึ่งไม่ได้กะเกณฑ์ว่ามันจะเยอะ น้ำใครยกไปหนึ่งลังก็ทำบุญเท่าไหร่ก็แล้วแต่ จะ200-300 บาท100 กว่าบาทอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้โรงเรียนไปเลย ฉะนั้นผมก็จะไม่ได้มีรายได้นอกจากการสละออกตามที่บอกตอนนี้ นะครับ มันคิดอะไรที่เป็นการค้าการขายตอนนี้นึกไม่ออกนึกทางให้ออก ฉะนั้นก็บอกว่างานนี้อีก6วันให้แบบนี้เป็นวาระพิเศษ แล้วโอกาสที่จะมาจัดแบบนี้อีกไหม ผมยังไม่รู้เลยว่ามันยากมากนะครับ กับความคิดที่นึกถึงว่าเราจัดงานบวงสรวงเกี่ยวกับท่านปู่ชีวกะโกมารภัจจ์เนี่ย มันยาก โอกาสที่มันจะเวียนกลับมา บวงสรวงครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับ ฉะนั้นอีก6วันข้างหน้า เป็นโอกาสของคนทั้งหลายถ้าเชิญไปได้เราก็บอกข่าวเข้าไปแน่นอนคนก็จะบอกว่าตัวเองอยู่ไกลจากจังหวัดอ่างทองแต่อยากได้น้ำไม่มีบริการที่จะไปส่งนะครับ ถ้าท่านมีเพื่อนแล้วเพื่อน จะมาบูชาที่มาเขาเรียกว่าทำบุญที่หน้างานแล้วเอาขวดน้ำไปแบ่ง ก็แล้วแต่ส่วนเรื่องการถ่ายทอดสดอาจจะไม่มีระบบที่แบบ ช่องทางที่พิเศษมากนักนะครับก็ใช้ทางต่อเนาะ แล้วก็ทาง Facebook ก็น่าจะมีแต่คงใช้ ไม่ได้ใช้ทีมใหญ่นะครับ การสื่อสารก็จะมีอยู่ แต่ไม่ใช่ทีมใหญ่จะได้ลด คอสค่าใช้จ่ายนะครับ อีก6วันตัวท่านมา คนที่ท่านเห็นว่าควรมา ฝากกระจายข่าวสารออกไปนะครับ ทุกท่านตอนนี้ที่เข้ามานะครับ ใครมีเรื่องสอบถามอะไรก็ถามได้เลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ผมมีการไลฟ์สดหัวข้อนี้หลายครั้งรายละเอียดก็ได้บอกแล้วเมื่อมีแจกน้ำดื่มแอดมินขึ้นน้ำดื่มให้ดูด้วย ก็ดีนะครับเมื่อกี้ผมพูดไม่รู้มีน้ำดื่มขึ้นไหม ให้ขึ้นดีกว่าจะได้เข้าใจตรงๆพร้อมกันขยายภาพขวดน้ำดื่มนิดนึง ตอนนี้ผมจะคุยกับคนที่เข้ามาสอบถามนะครับ สวัสดีคุณมาลัยนะครับสวัสดีคุณน่าจะทองทิพย์ใช่ไหมครับ พี่กิตติพงศ์คุณประทูลนะครับรัศมีการ คุณหญิงเหล็ก คุณเคลลี่เนาะ ถ้าใครอยู่ไกลนะครับอยากร่วมงานคงไม่พ้นต้องเป็นออนไลน์แต่ถ้ามาในงานสิ่งนี้ที่มอบให้คือน้ำดื่ม ที่ผ่านพิธีมงคล และจุดประสงค์เพื่อจะบรรเทาทุกข์เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บฉะนั้น มีโอกาสอยากเรียนเชิญอันนี้คือขวดที่โรงงานน่าจะทำจำลองขึ้นมาแล้วเดี๋ยวตอนนี้บรรจุน้ำกระบวนการบรรจุน้ำน่าจะเริ่มต้นแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยว น้ำที่เตรียมไว้ น่าจะอยู่ประมาณจำนวน 6,000 ขวดโดยประมาณนะครับแต่ไม่รู้ว่านับเป็นกี่ลัง จะ ไปกองรวมกันรอทำพิธี วัน 27 สัปดาห์นี้ทีมงานผมก็จะมี วุ่นกันนิดหนึ่งนะครับไปเตรียมงานที่ อ่างทองวัดสระแก้ว ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเนาะถ้าเป็นที่ผมเดินทางมา ชั่วโมง 15 นาที ประมาณนี้แต่เวลากลับมันจะยาวเป็นชั่วโมงครึ่งมั้งระยะทางจะติดมากขึ้น นะครับ ฝากย้ำแล้วกันอีก6 วันเท่านั้นเอง เจ้า3,000คนจะไปมากน้อยอันนี้ผมเป็นงาน ไม่มีค่าใช้จ่ายฉะนั้นกะเกณฑ์ยากแต่ใครมาถ้าคิดว่าตัวเองเป็นขาประจำเนาะ ก็เอาเก้าอี้สักตัวหนึ่งครับ นะครับ เอาเก้าอี้สักตัวหนึ่งส่งมานะครับ เอาเก้าอี้มาเขาเรียกว่า ของตัวเองมานั่งในงานนะครับ ถ้ามีแล้วเดี๋ยวมาบอกผมเดี๋ยวผมจะเซ็นลายเซ็นให้ถ้ามาประจำนะครับ เรามีเก้าอี้ส่วนตัวก็จะทำให้ ง่าย นะครับง่ายต่อการเวลาผมจัดงานแล้วบอกมีที่นั่งพอไม่พอตัวเองยกเก้าอี้มาเอง ก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรจะบอกกล่าวไปมากกว่านี้เพราะว่า ห่วงอย่างเดียวว่าเราจัดเราเต็มที่แล้ว เดี๋ยวคนจะมา น้อยมากคงไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นคือโอกาสที่จะรวบรวมพลังงานนี้มันยากเพราะมีอันนึง แอดมินขึ้นมาก็ได้เนาะ มันจะมีตารางอะครับตารางว่างานจัดเป็นลำดับยังไง ถ้าแอดมินไม่เจอผมลองส่งให้ก็ได้ การจัดงานเป็นลำดับยังไงแต่ก่อนจะไปถึงลำดับงานเนี่ยเอาเป็นคลิปวิดีโอที่เมื่อกี้ส่ง ในออนไลน์ครับเปิดคลิปวิดีโอในอีกทีหนึ่งเพราะเดี๋ยวมันจะเล่าลำดับงานว่ามีบุคคลไหนมาร่วมงานบ้างแล้ว ทำอะไร
โรคเวรโรคกรรมเรื้อรังยากที่จะเยียวยา เจ็บไข้ได้ป่วย แพทย์แผนปัจจุบันยังไม่สามารถรักษา ให้พาตัวเองเข้าสู่พิธีนี้ พิธีเสาห้าปลุกเสกมวลสารโอสถทิพย์บูชาพ่อปู่ชีวกะโกมารภัจจ์แพทย์ประจำตัวของพระพุทธเจ้า
พร้อม
ทำพิธีไหว้ฟ้าขมาดิน โดยคุณกฤษชายผ้าขาว 27 กันยายนนี้
20
ณ วัดสระแก้ว จังหวัดอ่างทอง 8 โมงเช้าถึงเที่ยงครึ่ง ไปร่วมงานได้เลยไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมรับน้ำอธิษฐานกลับบ้าน พิธีมงคลอันศักดิ์สิทธิ์บ้านไหนมีคนเจ็บ นี่คือโอกาสที่ไม่ควรพลาด
อ่ะลำดับงานนะครับก็ถือว่า พิธีทางพราหมณ์เริ่มต้นช่วง8 โมง ผมจะเปลี่ยนทุกอย่างให้มันเร็วขึ้นทั้งหมดนะครับ ให้มันไวขึ้นแต่ก็ทุกอย่างมันก็จะไม่ได้เป๊ะหรอก เพื่อให้ ช่วงแต่ละช่วงเวลาเนี่ยไม่มากเกินไป ผมเพิ่งได้เรียนรู้ว่าการใช้เวลามากเกินไปหรือมีคนหิวมีคน ไม่โอเคในงานเนี่ยมันจะกลายเป็นผลเสีย มากกว่าผลดีในด้านของจิตและจิตก็จะทำให้เกิดอกุศล ก็เลยเพิ่งจะรับรู้และเข้าใจก็จะลองปรับหลายๆอย่างนะครับ ต้องปรับทัศนะตัวเองก่อน แล้วก็ดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างที่คาดคิดไหม แล้วทุกอย่างก็ทำการทดลองพิสูจน์นะครับ ปรับไปเรื่อยๆ ทีนี้ แขกหรือบุคคลที่มาช่วยเหลือสนับสนุนงานเนี่ย เพราะมองเห็นจุดร่วมกันว่าผมต้องการให้พลังงานของงานเนี่ยดี แล้วก็เมื่อเราทำพลังงานที่ดีในบริเวณวัดสระแก้ว วัดสระแก้วก็จะเกิดพลังงานที่ดีในรูปแบบหนึ่ง อีกทั้งวัดสระแก้วเป็นที่ดูแลส่วนหนึ่งของการอุปถัมภ์เด็กกำพร้าจำนวนมาก เราก็ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมไปด้วยในโลกทิพย์ ในทางที่มองไม่เห็นนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องราวของคุณกฤษชัยผ้าขาวเนี่ย ก็สามารถ หาดูในโซเชียลได้ แต่ที่เป็นเสวนาธรรมที่เชิญท่านมาเนี่ย ก็มีการพูดถึงความเข้าใจใน หลายๆเรื่องลงลึกไปแล้วนะครับ ส่วนไหว้ฟ้าขมาดินหรือเรียกอีกอันหนึ่งว่าพิธีขอขมากรรมแผ่นดินเนี่ยเป็นสิ่งที่ special มีผลดีต่อผู้ที่ร่วมงานนะครับ ด้านจิตใจและจิตวิญญาณ เรื่องของ วิบากกรรมที่เราไม่อาจจะนับได้ทางหนึ่ง แล้วบุคคลนี้ก็ไม่ได้เชิญกันง่ายๆนะครับ ตรงนี้ผมก็คือ นับถือ แล้วก็ เชิญท่านก็ได้รับความเมตตา แล้วเราก็มาทำสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ อันนี้คือ ที่ไม่ได้ชูเป็นประเด็นหลัก แต่ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่ง ตอนนี้ก็จะ เขาเรียกปรับเนาะเรื่องของอามิสบูชาคือข้าวของเครื่องไหว้การถวายนางรำนี่เป็น ยังไม่ใช่การปฏิบัติของตัวเรา เราก็เพิ่มเติมเรื่องการปฏิบัติของตัวเราเข้ามานะครับ แล้วพยายามขยับทุกอย่างให้มัน กระชับมากขึ้น นี่คือวิธีที่ผมเปลี่ยนไป ก็ขอแจ้งให้ทราบว่าวันที่ 6 เริ่มต้น ระบบระเบียบกระบวนการใหม่นะครับ ซึ่งตั้งใจให้ดีกว่าเดิม ผมก็ต้องทำไปเรียนรู้ไป แล้วก็ เพิ่งรู้บางเรื่องด้วยว่าเราก็พลาดอยู่หลายๆจุดนะครับ ฉะนั้นเมื่อมีอะไรที่ผมทำไม่เหมาะสมไม่สมควร ไม่ว่าจะออกแสดงออกทางกายวาจาใจ รูปแบบใดตั้งใจและไม่ตั้งใจโดยทางบริการก็ขอ อโหสิเมตตาให้อภัยด้วยนะครับ แล้วมีโอกาสก็มาสาธุการ ทำความดีร่วมกัน วันที่ 27 กันยายนเสาร์หน้านี้ เป็นวันเสาร์ขึ้น5ค่ำถ้าผมจำไม่ผิด ก็นับว่าเป็นพิธีเสาร์5อันศักดิ์สิทธิ์ เราปลุกเสกของนะครับ และก็ทำความดีไปด้วย อีกทั้งถือโอกาสบูชานะครับ น้อมระลึกคุณของบรมครู การแพทย์แผนโบราณ ปู่ชีวกะโกมารภัจจ์ เอาละฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วพบกันวูบ เสาร์หน้าครับ มีเรื่องพูดแค่นี้แหละ แอดมินงงใช่ไหม มาย้ำให้ทุกคน ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ มาเรื่องเดียวเลยมาย้ำอีก6วัน แล้วก็8ตุลาคมก็อีกงานหนึ่งเนอะแต่ครั้งนี้ขอเสาร์นี้ให้ประจักษ์ชัดเจนใครมาได้ รีบมานะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ฝนตกหนักแบบนี้ BLS365 เป็นห่วงสุขภาพ จัดโปรปังๆ กินกันยาวๆ ซื้อ 2 แถม 1 ตั้งแต่วันนี้ถึง 10 ตุลาคม 2568 โปรนี้เฉพาะทักทางบ้านเขียว @365WOW เท่านั้น มอบสุขภาพดีให้ตัวคุณเองแล้ว ยังสามารถส่งต่อให้คนรอบตัวได้อีก เพราะ BLS365 อยากให้สุขภาพดีทั้งตัวคุณเองและคนที่คุณรัก รีบทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ฝนตกหนักแบบนี้ BLS365 เป็นห่วงสุขภาพ จัดโปรปังๆ กินกันยาวๆ ซื้อ 2 แถม 1 ตั้งแต่วันนี้ถึง 10 ตุลาคม 2568 โปรนี้เฉพาะทักทางบ้านเขียว @365WOW เท่านั้น มอบสุขภาพดีให้ตัวคุณเองแล้ว ยังสามารถส่งต่อให้คนรอบตัวได้อีก เพราะ BLS365 อยากให้สุขภาพดีทั้งตัวคุณเองและคนที่คุณรัก รีบทักหาแอดมินได้เลยนะคะ